คุณผู้ชมเช้าวันนี้ยังคงเป็นเช้าที่หายใจลำบากทีเดียวนะคะสำหรับคนไทยเนื่องจากปัญหามลพิษในอากาศโดยเฉพาะการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่จำนวนมากก็ต้องเร่งควบคุมไฟป่าต้องระดมทรัพยากรโดยเฉพาะน้ำเข้าไปทั้งทางบกทางอากาศเพื่อจะดับไฟป่าที่ลุกไหม้ในหลายจุดค่ะ ที่ จังหวัดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำควบคุมไฟป่าที่ลุกไหม้ป่าสงวนป่าชุมชนบ้านนาหนองตำบลเมืองอำเภอเมืองเลย ซึ่งสภาพอากาศแห้งนะคะมีเชื้อเพลิงสะสมดังนั้นไฟลุกลามรวดเร็วเห็นเป็นแนวยาวบนภูเขาแบบนี้ค่ะ จุดที่ไหม้นี้ไม่ห่างไปจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยและบ้านพักของข้าราชการหลายหน่วยงานนะคะทำให้แม้จะเร่งควบคุมสถานการณ์แต่ก็ยังไม่สำเร็จทีนี้พอมีไฟมีควัน ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สะสมเจ็ด เก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองก็มีปัญหานะคะมีไฟกำลังลุกไหม้ไร่อ้อยเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ก็ทำให้เกิดกลุ่มควันมีเศษขี้เถ้ามีฝุ่นละอองปลิวปกคลุมไปทั่วพื้นที่ นายมนัสคำทองเจ้าของยอมรับบอกว่าเป็นคนเผาไร่อ้อยของตัวเองเพราะเห็นว่าดึกแล้วชาวบ้านก็คงจะหลับไปหมดแล้วไม่น่าจะมีใครเดือดร้อน และเชื่อว่าถ้าไม่เผาก็จะมีคนมาลักลอบเผาแล้วมาโยนความผิดให้ตัวเองถ้าเกิดลุกไหม้ไป ลามไปยังเบื้องบ้านเอ่อบ้านเรือนของคนที่อยู่ข้างเคียงค่ะ
ที่ตรงนี้นะมันรกใช่ไหม
อืมอืม
รกปั๊บเนี่ยผมยังสัญญาเช่ายังมีอยู่ใช่ไหม
เออทำทำ
ถ้าเกิดว่าใครมาจุดปั๊บเนี่ย อ้างผมแล้วไปไหม้บ้านเขานะผมสู้ไว้ไง
เออเออเออ
ใช่ไหมแล้วข้าวของที่เขาปลูกไว้อะ
เดี๋ยวลุงเดี๋ยว
ผมช่วยผมไง
เออเออ
ผมผมต้องนั่งไปก่อนแล้วก็จุดอ้อยมันมีไม่เท่าไหร่เรามานั่งห่างถวันทั้งนั้น
ตอนนี้กี่ไร่ประมาณกี่ไร่ได้
ประมาณตัวนี้ประมาณยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่หมดไหม
ครับ
เฮลิคอปเตอร์บินโปรยน้ำดับไฟป่าในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นเหนือเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะหลังจากข้อมูลดาวเทียมระบุว่าจังหวัดตากมีจุดความร้อนสูงเป็นอันดับต้นๆส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงดังนั้นกำลังภาคพื้นดินเข้าไม่ถึงแน่ๆค่ะส่วนในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทางเทศบาลนครแม่สอดก็เร่งระดมรถบรรทุกน้ำไปฉีดพ่นละอองน้ำล้างถนนหวังจะลดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มปริมาณสูงขึ้นจนกระทบกับสุขภาพและกระทบการเรียนการสอนด้วยไม่ต่างจากที่กำแพงเพชรนะคะฝุ่นควันที่เพิ่มปริมาณขึ้นลอยปกคลุมพื้นที่อย่างชัดเจนกระทบประชาชนเริ่มป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจกันแล้วค่ะ
ขึ้นสีแดงเลย
อ่าเหมือนกับว่าจะเป็นหวัดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมี
ครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่ากินยาอะไร
ผลกระทบ ให้กินยาเมื่อกี้ มันเป็นแก้แพ้อยู่ในเม็ดเดียวกันนะคะเป็นแก้ปวดหัวมั่งบางทีมันมีอาการอาการไม่ปลอดโปร่งก็คือปวดหัวขึ้นมาก็ต้องกินยาไว้ก่อนเหมือนกับคัดจมูกก็กินยาไว้ก่อน
แต่ที่หนักที่สุดในประเทศวันนี้ก็คือสุโขทัยค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดคือ สองร้อยยี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สีแดงเข้มเลยนะคะ สาธารณสุขสุโขทัยประกาศเตือนประชาชน งด ลด เลี่ยงการออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ถ้าต้องออกใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้วถ้าหากว่ามีอาการจากฝุ่น หายใจติดขัดแน่นหน้าอกวิงเวียนศีรษะ ขอให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ที่ลำปางพื้นที่ป่าข้างถนนสายลำปางเชียงใหม่ช่วงระหว่างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยถึงดอยขุนตาลมีไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดนะคะก็ทำให้มีกลุ่มควันลอยฟุ้งกระจายเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าไปดับแล้วแต่ยังดับไม่ได้เพราะว่าจุดที่ไฟไหม้อยู่บนภูเขาสูงชันค่ะ